ครับพี่น้องครับ ก็สวัสดีพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นตอนที่เจ็ดนะครับ ผมเอิ่นว่าตอนที่เจ็ดก็แล้วกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่างานเฮานี่ก็สิล่าช้าไปพอสมควรนะครับพี่น้องครับ เพราะว่า เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ มันก็ บ่พร้อมนะครับ พี่น้อง มันนี้ก็ ใส่ แหนบนะครับ ใส่แหนบกับใส่ ใส่เพลานะครับ อันนี้เป็น เป็นเป็น เอ่อมันมันสิมีเพลา สวมเข้าไปอีกนะครับ นี่ครับเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวก็กำลังกินข้าวอิ่มใหม่ๆนะครับอืม ชายกล้องนี่ก็
สูบยา
สูบยาอยู่
คลิปใดก็มีแต่พ่อสูบยาเลย
ก็ถือว่าเป็น
ไม่มีอย่าง
ภาพที่บ่น่ารักนะครับสำหรับ
กูคลิปไม่สูบยา
เอ่อ สำหรับเยาวชนเฮานะครับ
เลียนแบบ
เยาวชนยังเนี่ยนี่
มื้อนี้มื้อนี้นะครับคิดว่า อาจสิได้เอา เอาเพลาโบกี้ตัวนี้นะครับ ไป ไปไปใส่นะครับ
พ่อบอก
ไป ไปไปไปลองติดตั้งนะครับ เอียงคือหัวหล่อคักแน่
พ่อบอกกี้ประดิษฐ์เหรอไทยสิงเหรอวะของไทยสิง
ก็
ไทยประดิษฐ์
ผู้ใดประดิษฐ์ก็บ่เป็นหยังคันแม่นลักษณะแบบนี้เขาเอิ้นเป็นเพลาโบกี้ เป็นเป็นเพลารถสิบล้อ นะครับพวกพวก พวกหูหูอันนี้ยึด ตัวดึงอันนี้ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดใส่ทีหลัง
แนบแต่งมาเนี่ย
ก็คิดว่า แหนบแต่งครับ อันนี้เป็นแหนบแต่งนะครับ เพราะว่าตามท้องตลาดทั่วไปบ่มีขาย
คนเฮ็ด คนทำก็แต่งนะคนทำแต่ง
ตามท้องตลาดทั่วไปบ่มีขายครับพี่น้องครับต้องแต่งเอาครับแบบนี้ แหนบก็กำลังใส่ เราต้องจัดระเบียบเอานำครับ มองได้ที่มัน
ตั้ง
เพราะว่า รถฟางนะครับรถฟางมันบ่มีอะไรนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับทุกอย่างทุกอย่างนี่สิสิเฮ็ดขึ้นมาหมดนะครับ เฮ็ดเอานะครับ
ไอ้เฮ็ดเอาก็นี่ แอกเล็กมา
แล้วก็
ครับ
แล้วก็อันนี้ วัสดุบางอย่างนะครับก็เอาเอาเก็บเอาเศษเหล็กน้ำน้ำเฮือนเนี่ยนะครับเศษจาก รถเกี่ยวมาใส่น้ำนะครับ คันว่าสั่นกับเมื่อหลายกว่านี้
พี่พี่เชี่ยมันได้น้ำมานะเห็นอันนี้เอาไว้
ฮะ
พี่แอกเล็กคือต่อข้าม
ครับอันอันนี้เฮ็ดอิหยังตัวนี้ ประดิษฐ์ใส่ตัวใดตัวนี้
จับลูกหมู
ฮะ
จับลูกหมูเด้
จับลูกหมูจับให้หยัง เอามือจับก็บ่ได้ติ เอาเฮ็ดหยังอีกน้อยเนาะบัดนี้ อืม อันนี้เฮ็ดก็บ่เฮ็ดเนาะ
ต้องทดลอง
ใส่สิเฮ็ดจั่งใดเนี่ย
นี่เด้เสียจังสิเลยนะ
สิ
เชื่อบ่ว่ามัน ต้องได้
สิสิ สิเฮ็ด อันกะว่าสิบ่เอาไปใส่แล้วบ่อันลูกลูกหมู
ไป
อืม
เปิดทางวันนี้
ครับพี่น้องครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยว สิ ได้บทสรุปจังไดนะครับพี่น้อง หลายท่านนะครับก็
เรื่องยิ้มรถเด้อ
กำลัง
ไปใส่อีกบาทก่อน
ถ้า ถ้าเบิ่งนะครับถ้าเบิ่งถ้าติดตามนะครับ ว่าสิสำเร็จหรือบ่นะครับ <laughs> ผมก็ลุ้นด้วยกันครับพี่น้องครับก็พยายามเฮ็ดให้ ให้เต็มที่แล้วครับ
นะ
เว้าถึงอันนี้ความรู้ความรู้ก็บ่ได้เรียนมาครับบ่ได้บ่ได้เคยศึกษาเกี่ยวกับ รถพวกนี้นะครับ แต่ว่าก็ อาศัย เบิ่งใน YouTube นะครับพี่น้องครับแล้วก็ ตอนตอนเฮ็ดนี่ก็เบิ่งไปนำ ศึกษาไปนำนะครับ ว่าเขาเฮ็ดแนวใด อิหยัง เฮ็ดเฮ็ดแนวนั้นบ่เด่น
แม่นเหรอ
โอ้ อ๋อ
เป็นอะไร
เพื่ออันเพื่อเพื่อหยังนี่นะ
ฮะ
คือเฮ็ดเพื่อหยังตัวนี้
อ้าวเพื่อตัดเล็กเด้อ
โอ้บัดเวลาตัดเหล็ก
เนี่ยเล่นมัน
อืมมันมันง่ายกว่ากันบ่
เนี่ย
แต่ว่าอันอันใบอันอันใหญ่เนี่ยมันก็
ตัดเล็กไง
ตัดเหล็กใหญ่ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิใส่เอ่อ ใส่ตัวสแลกอีกข้างหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมันบ่มีผู้ใดถือโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางซะก่อนครับ เดี๋ยวจังสิถ่ายให้เบิ่งทีหลังนะครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ กำลังสร้างเบิ่งกำลังเฮ็ดอันนี้ ตัวดึงเพลาโบกี้เนาะ ใครแม่นใครแม่นเป็นรถสิบล้อเพิ่นอีหลีเพิ่นก็สิมีมีมีบูทเด้ครับพี่น้องมีมีหยังเพิ่นเอิ้นอิหยัง
ลูกหมาก
ลูกหมากเพิ่นเอิ้นลูกหมากเด้อครับ แต่อันนี้เฮาเป็นรถน้อยๆเฮา เฮาก็บ่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ เพราะว่าเฮาสิไปใส่ลูกหมากมันก็บ่แม่นรถบริษัทเพิ่นนะครับที่เพิ่นเฮ็ดออกมา เพิ่นใส่ลูกหมากเพิ่นก็อาศัยความนุ่มนวลเอ่อนุ่มนวลนะครับ มาซับแรงกระแทกของ อ่าจังจังหวะ ล้อหน้าล้อหลังที่มามันอันนี้ มันกระแทกกับ ทางที่บ่เรียบนะครับ
ละ
แต่ว่าตัวนี้เฮาก็บ่ได้
ตัดตัวไหนกูสักก่อนน่ะ
บ่ได้อันนี้ถึงขนาดนั้นนะครับ
หูมันไหม
หูใดเดี๋ยวนี้ นี่บ่
เออหูนั่นก็ตัด
เฮาก็คือสิบ่ได้แล่นเร็วปานใดดอกครับพี่น้องครับ
มันจะลงกับตัด
ขอแค่แต่มันขึ้นรถเกี่ยวได้นี่ผมก็พอใจแล้ว
หัวจรวด
ครับมื้อนี้ก็ว่าสิได้ไปวางใส่ใส่รถนะครับก็แต่ว่าก็ยังบ่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมันต้องเฮ็ดเฮ็ดเองทุกทุกชิ้นนะครับพี่น้องครับ ทุกอย่างนะครับ จังตัวเอ่อตัวหูดึงนี่นะครับพี่น้องนี่หูดึงนี่ก็เราก็ต้องเฮ็ดเองครับแต่ที่นี่เฮ็ดจากไสครับพี่น้องนี่ครับ จากนี่ครับเฮ็ดจากหัวจรวดครับพี่น้องครับ หัวจรวดรถเกี่ยวนะครับ เอาของเก่ามาเฮ็ดนะครับบัดเทื่อนี้ไอ้หูนะครับ พวก พวกตัวตัวนี้นะครับ นี่นี่นี่ครับ พี่น้องครับ ตัวตัวนี้ก็จะเอามาจากรถเกี่ยวกันครับ เป็นเป็นสกีครับพี่น้องครับ สกี เป็นสกีอันนี้รถเกี่ยวนะครับ จะเอามาใส่ประโยชน์ได้นะครับก็จะมีความแข็งแรงบ่ธรรมดาคือกันครับสำหรับอุปกรณ์ที่อยู่ในรถเกี่ยวเฮานะครับ ถ้าเกิดไปซื้อสุอย่างนี่มันก็สิหมดหลายนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็หมดไปแล้วประมาณหมื่นห้าครับพี่น้องครับหมดไปแล้วหมื่นห้าหมื่นห้าได้ยังยังแล่นบ่ได้ครับรถยังแล่นบ่ได้บัดนี้ก็ว่าสิมาเสริมพวกอันนี้อีกนะครับ ตัวตัวจับ ตัวจับหูแหนบนะครับ เพราะว่าหูซึกว่าอยากอยากบางๆอยู่นะครับสิเสริมให้มันหนากว่านี้นะครับ อันนี้เป็นเป็นเผาครับเผาอันนี้เป็นเผาเผานอกครับเผานอกเผานอกนี่ใส่ใส่หนานี่ประมาณบ่ประมาณเลยครับ วัดให้เบิ่งนะครับ เผานอกเปลือกเอ่อเผาตัวนอกนะครับ ผมใส่หนาอยู่ที่เอ่อเส้นหนึ่งครับ ความหนาเส้นหนึ่งแล้วก็อันนี้เผาในนะครับ เผาเผาตัวในนี่ใส่
ตัดตัวนั้นมาก่อนตัดตัวนี้
ใส่อยู่ที่เอ่อ
ตัวนี้สิได้ใช้ตัวนี้
นิ้วนิ้วหกนะครับหนึ่งจุดหกนิ้วนะครับ
ตัดตัวสิได้ใช้ตัวนี้ก็สอดนะ
นี่ครับคือเผาเป็นเผาโบกี้นะครับ เป็นเผากลางนะครับตัวนี้เผากลางโบกี้นะครับนี่ครับแหนบนี่แหนบนี่เอ่อสิบโตสิบโตกะขันบ่พอนี่จังตัดใส่ไหม <laughs> เพราะว่ามันต้องตัดอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งไกลๆนะครับสำหรับ เพลาโบกี้นะครับเดี๋ยวผมสิเอาล้อนี้ใส่ เอาล้อนี้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิมี ช่างบึงกำลังเฮ็ดตัว ดึงเอ่อดึง ตัวอันนี้ลูกหมาก ลูกหมากโบกี้ <laughs> นะครับ อันนี้สิมาใส่ใส่ดึงดึงทั้งกลางอีกนะครับ ดึงกลางอีกแล้วก็ ตัวนี้อีกนะครับ นี่ครับสำหรับการดึงของผมนะครับสิเฮ็ดเป็นช่วงเลยนะครับ ช่วงไผช่วงมันนะครับ บ่บ่ได้ดึงไปหากันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เอาล้อตัวนี้ใส่ใส่ให้เบิ่งซะก่อนนะครับ ครับใส่ล้อครบเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
เธอเดียวเธอเดียวเธอเดียว
ทีมงานชายน้อยก็เฮ็ดจน
โอ้ผม
ค่ำจนมืดนะครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อันนี้ก็ กำลัง หาวิธีใส่น็อต จับ หูดึงเอ่อดึง ดึงเพลา
ใส่คู่ใส่คู่มันนะ
ดึงเพลาโบกี้
ลูกหมากลูกหมาก
ครับลูกหมากครับ
ใส่คู่มันนะ
ฮะ
ล้มหมดเลย
ใส่เบิ่ง
ตัวนี้ล้มหมดใช่ไหม
นี่ครับมันต้องดัดแปลงเอาจังซี่ครับดัดแปลงสุอยางครับพี่น้องครับ
ที่ล้มหมด
อืม
มันต้องดัดแปลงสุอยางครับ
ไม่ได้ล้มมันจะควานมาอีกเลยนะ
ฮัลโหลฮัลโหลแล้ว ตัดให้กูนะ
ตัดอย่างนี้
นี่ครับต้อง
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เอามาเอามา คุณเลิกตัดให้มาหาป้อมแล้วยาวตัดสั้นต่อ
ที่ที่ดัดแปลงนี่ก็เพราะว่าอันบ่อยากซื้อครับพี่น้อง มันบ่แม่นว่าอันนี้มันบ่มีขายดอกมันก็สิพอมีอยู่นั่นล่ะแต่ว่าบ่อยากซื้อนะครับ ก็ เศษเหล็กอิหยังที่มันเหลือนะครับ จากรถเกี่ยวนะครับก็เอามาใส่นะครับ ก็ถือว่าใส่ได้ดีอยู่นะครับ
เอา เอา ตัดเอาน็อตนั่นน่ะ
นี่ครับ
ตัดเอาน็อตตัดเอาน็อต
เพลา โบกี้นะครับ แต่ว่า
นี่นี่
ผมรู้สึกว่าตัวตัวนี้นะครับ
แต่ตัวนี้ทิ้งบ่
ตัวนี้สิ
เออเอาแต่น็อตเนี่ย
บ่บ่บ่อยากแข็งแรงนะครับเพราะว่ามันมันสิมันบาง บางจักหน่อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวลองเบิ่งกันครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ จังไดก็ต้อง เอาให้ขึ้นรถ รถรถให้ได้นะครับรถเกี่ยวให้ได้นะครับ บัดเทื่อนี่กับปัญหาก็มีมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็คือ มันเป็นดุมล้อหน้าของ รถวีโก้นะครับ แต่บันบันเวลาเอามาใส่ เอามาใส่อันนี้ล้อที่ผมมีอยู่นะครับ มันเข้าบ่ได้ครับพี่น้องครับ นี่มันมันขาดอยู่หน่อยนึงครับเนี่ยนี่ เข้าบ่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิหาวิธีแก้ไข ที่หลังครับ นี่ปัญหามันสิมีมาตลอดนะครับ สำหรับการ ดัดแปลงนะครับ นี่ค่ายบึงนี่ก็กำลัง สีว่างอันนี้หูจับกลางนะครับ หูจับกลางของโบกี้บ่ตรงเด้อ
ตรงบ่
บ่ตรง
อืม
อืม เลื่อนเลื่อนมั่งนี่จะหน่อย เออนั่นแหละเออเออ
คือหยังบ่
ดึงเสือกนะใส่กัน
ก็
ฮะ
บ่ต้องดึงเสื้อเราอันนี้ก็มันก็บ่ตรงกันนี่
มันบิดก็แต่ทีแรกเลยเด้อตัวหน้า
อืม เฮามัน
ตัวหน้าแล้วก็
วิศวกะเด้
อืมมันวิศวกร
มันแม่นวิศวกร
ยังมาพี่มันบิดไปเลย
งานที่
ตัวตัวนี้ก็ยับยับยับมาพี่ก็ได้
ฮะเนื่อง ตัวนี้ก็บิดไปพี่ที่กัน
เออบ่แปลงหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เฮาก็บิดใส่กันเอา
ได้เสื้อมันยิง
เอาเลเซอร์มา
ได้เสื้อมันยิงพี่น้อง
ใช่ล่ะโอ้สิล่มแล้วนี่ก็ได้
หนุ่มโดนเมา
นี่ครับพี่น้องเฮ็ดจากอันนี้ หูจับสกีนะครับพี่น้องนี่ นี่เอาเอามาเอามาใส่ ตัดเอามาใส่น้ำน้ำรถอันนี้ครับ
เราเรียกเขาไปเริ่ม
เอามาเป็นหูมันนะครับ นี่ อันนี้ก็จากใบมีดนะครับนี่โอ้บ่แม่นจาก จากหัวจรวดนะครับนี่ตัวนี้ นี่ครับนี่ จากหัวจรวดอันนี้ก็เป็น จากอันนี้สกีนะครับขาจับสกี ก็คิดว่าน่าสิแข็งแรง คือกันนั่นแหละครับ
มาเบิ่งไปพร้อมกันครับพี่น้อง
นี่ ชายบึงกำลังติดตั้งนะครับวิธี การติดตั้งของทีมงานชายน้อยนะครับ นี่แหละครับมันมันซ่านะครับมันก็เลยซ่า ซ่าเฮาก็เฮ็ดไปนะครับเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดขาย
เก็บของเขาใส่เอง
เฮ็ดใส่เองนะครับ นี่ครับ สิ สิจับน็อตสองข้างเลยบ่บัดนี้
แม่น
อืมเอาคือบ่เอาอันนั้นใส่ก่อน
อืมใส่ละอีกใส่ละอีกหูหนึงก่อนนะ
อืม
พร้อม
นี่ครับ พี่น้องก็มีคอมเมนต์มานะครับ อยากอยากเบิ่งยาวๆแหน่ว่าซั่น
ได้ได้ได้
ถ่ายลงให้เบิ่งดูๆแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ได้ได้ได้
ก็ มันมันก็ต้องเฮ็ดงานนะครับพี่น้องก็มันก็บ่ได้ บ่ได้มีเวลาถ่ายให้เบิ่ง คักปานใดนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องเฮ็ดงานนะครับ นี่ครับ เอาเอาเอาสอง เอาสองขางมา
นี่ก็ได้ปะ
มามากวบใส่กันมันก็สิได้แนวนี้ครับพี่น้องครับนี่มันได้แนวนี้นะครับประเทศเราก็เอาเหล็กมาเชื่อมต่อนะครับเชื่อมแบบนี้นะครับนี่ มันก็สิได้หูจับแบบนี้ออกมานะครับพี่น้องนี่ หูจับเพลาโบกี้นะครับ
ละ รถสิบเก้าเลย
บล็อกหรือไม่ยัง
ตัดตาย มันจะได้อีกอันนึงตัวนี้นะตัดออกนะ
เออเป็นเซลซี่
ตัวนี้ทางเข้าไปเลย
มือมืออื่นน่าสิได้เอาไปลองใส่หันเนาะ
อืม สิบเก้าเลยสิบเจ็ด
น่าสิได้เอาไปลอง เอ่อ
ปัดไข่เด็ดนี่หรอเงิน
ใส่ในอันนี้ ในในรถนะครับ ก็มีพี่น้องหลายคนนะครับ ก็แสดงความเป็นห่วง มานะครับย่าน ย่านมัน มันขึ้นบ่ได้นะครับ ก็ ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับความเป็นห่วงของพี่น้องนะครับ ผมก็ย่านเฮือนนะครับพี่น้องครับแต่ว่ามันก็ได้เฮ็ดไปแล้ว นะครับมันได้ ลงทุนแล้วมันก็ต้อง เฮ็ดให้มันสุดแล้วครับ ผมก็ คิดว่าผมสิเฮ็ดให้มันแข็งแรงที่สุดนะครับ พวกหูจับพวกมันนี่ก็ ต้องต้องเสริมอีก คันว่าซั่นคือสิเอาบ่อยู่ แต่ว่าเพลาเพลาเพลากลางนี่ก็น่าน่าสิได้แล้ว แต่ว่าสิสิได้ดนปานใด
นี่นะที่ได้
นี่ครับถ้าเกิดมันมันเป็นรถ มันมัน มันเป็นอย่างที่ผมคิดเอาไว้นะครับมันก็สิบ่ได้ขึ้นท่อรถเกี่ยวนะครับ เฮาก็ อาจสิเอาไป ขนอย่างอื่นได้นะครับขนเฟืองนะครับ
คนฟืนคนไม้คนยังก็ได้ครับ
อืมขนขนได้ซุอย่างนะครับแล้วก็ อาจสิเอา เอาวินมาใส่นะครับเอาวินมาใส่แล้วก็อาจสิเอาไปดึงรถดึงหยังก็ได้นะครับ เพราะว่าผมสิเฮ็ดไปในแนวเอ่อรถสไลด์นะครับ แต่ว่า แผนนี่แผนนี่เปลี่ยนเปลี่ยนตลอดนะครับเปลี่ยนซุมื้อ จนทีมงานชายน้อยนี่ปวดหัวนำแล้วครับ
ปวดแล้วครับปวดแล้ว
ปวดปวดหัวนำ
เริ่มสิปวดน้ำแล้วครับ
มื้อนี้สิเอาจั่งใดนะครับพอ เว้าไว้มื้อวานน่ะแต่ว่ามื้อนี้มาเปลี่ยนอีก
มื้อนี้ก็ไปอย่างหนึ่งมื้อใหม่ก็ไปอย่างหนึ่งครับ
อืม ไปอย่างหนึ่งไป ได้ ซุมื้อ ตอนแรกนะครับก็คิดว่าสิเฮ็ดเป็น เป็นถาดนะครับเป็นถาดที่ว่ามัน มันมันกระดกนะครับ มันกระดกขึ้น แต่ว่า ผมมาคิดถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับ เอ่อถ้าเกิดมันกระดก ลงเร็ว ฮึก ประมาณนั้นนะครับ รถเกี่ยวเฮาขึ้นไปแล้วถ้ามันกระแทก มันก็อาจสิเกิดความเสียหายได้นะครับ ก็เลยว่าสิบ่เฮ็ดเป็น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 กระดกแล้วครับสิเฮ็ดเป็นถาดธรรมดานะครับ ถาดธรรมดาแต่ว่า แต่ว่าสิเฮ็ดเป็นบันไดบันไดนะครับบันได บันไดสิเป็นบันไดเสื่องไว้นะครับ อ่ะมันจะสิออกมาในรูปแบบได้หรอครับพี่น้องครับ จังค่อยถ้าเบิ่ง กดติดตามช่องชายน้อยรถเกี่ยวไว้ครับ อืม อาจสิเอาไปเป็นแนวทางของ พี่น้องได้นะครับ ในการเฮ็ดนะครับ ถ้าเกิดชายน้อยเฮ็ดบ่สำเร็จเนี่ยพี่น้องก็อย่าไปเฮ็ดเด้อ <laughs> อย่าไปเฮ็ดเด้อครับ เดี๋ยวให้ชายน้อยเฮ็ดให้เบิ่งซะก่อนครับ หากมันสำเร็จจังค่อยพิจารณาครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นรถเก่านะครับรถเก่าก็หลายปีแล้วล่ะ แห้งก็จักสิมีส่ำใด แต่ว่ามันก็เป็นความใฝ่ฝันนะครับใฝ่ฝันนะครับอยากอยากอยากลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้อง ก็ก็คิดเอาไว้นะครับคิดคิดไว้ โดนเติบแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ยังบ่มีโอกาสได้เฮ็ดนะครับบัดเทื่อนี้มันมีโอกาสได้เฮ็ดก็เลย
พ่วงมา
ผมสิเฮ็ดให้เต็มที่นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นความใฝ่ฝันนะครับ เอ่อช่วง
นี่ใส่
คัดซี่นะครับ
ใส่ก่อน
ก็สิมีการเสริมอีกนะครับ เสริมล่างอีกนะครับสิมีการเสริมล่างอีก สิมีการเสริมข้างล่างอีกนะครับ
น้อยไม่เคยโค้งแสง
ไขควงบ่มีอยู่
โค้งแสง
มันเคยมีอยู่เด้
เคยมีอย่างบน
อืม แต่ว่าตอนนี้มันก็ มันก็มีอยู่แต่ว่ามันหังบ่เห็นนี่มัน ครับเฮ็ดหม้องใดหกหม้องหันครับ สำหรับชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ แต่กี้มันก็อยู่แถวๆนี้ล่ะ อืมหาเบิ่งก็เห็นแวบๆอยู่
สว่างอยู่เลย
ครับการใช้เบิ่งนะครับนี่
แม่นบ่
เอาน็อตมาขันไว้ซะก่อนนะครับ
นี่เขาไปซ้อนนะ
ขันสองข้างเอาไว้
เออยืมแล้วล่ะ
ขันสองข้างเอาไว้ประเทศนี้ก็เชื่อมบ่ใส่เบิ่งบ่เนี่ย
แม่นเสื่อม
เชื่อม
สว่างไฟฟ้าที่คน
ครับมันก็สิได้ระยะมันพอดีนะครับ
ลูก <laughs> ลูกหมากเด้
อืม อันเอิ้น ลูกหมาก
ลูกหมากบ่เขาเอิ้นนะ
<laughs> ครับ เอิ้นลูกหมากนะครับใช้เบิ่งเอิ้นลูกหมากนะครับ เอิ้นหรูหราเลยนะครับ
ลูกหมากโมกี้
ลูกหมากโบกี้นี่ครับเผาโบกี้นะครับพี่น้องครับ เพลาโบกี้นี่เอ่อตัวตัวนี้เนี่ยครับ ตัวนี้นี่ ท่อนท่อนนี่นะครับ พี่น้องสังเกตนี่มันสิมีอยู่ เพลาเพลาอันนี้มองนี้มันสิมีอยู่สามท่อนนะครับ
เรามาส่งเร็ว
ท่อนที่หนึ่งนะครับ อันนี้ท่อนที่สองนะครับท่อนที่สองก็ยาวมาพี่
ๆนี่โบรอดอกสว่าง เทียบตัวนี้เลย
แล้วก็อันนี้เป็นท่อนที่สามนะครับ พี่น้องครับ ท่อนที่ท่อนกลางนี่นะครับ ท่อนยาวนี่เนี่ย เสียเอาไป ติดกับ คัสซี่รถนะครับ ตัวนี้ ท่อนนี่ที่เป็นตัวรับน้ำหนักนะครับ รับน้ำหนักเต็มๆนะครับ สำหรับเพลาโบกี้นะครับ อันนี้เขาเอิ้นเพลากลางนะครับ เพลากลางเพลาโบกี้นะครับ บางเทื่อนี่ตัวตัวที่มันสีกระดกได้นะครับ ตัวก็คือตัวนี้นะครับ ชุดนี้ ชุด
ได้เลยสิ
ชุดชุดแหนบนะครับ กับอ่าสองข้างข้างนี้นะครับ กับข้างนี้นะครับ ที่เป็นตัวกระดกนะครับ บัดเวลาล้อหน้านะครับ มันขึ้นโน่นนะครับ เอ่อล้อล้อหลังมันก็ มันสิบ่มีล้อได้ที่มันค้ำกันนะครับ อันนี้เป็น เป็นในแบบเอ่อเพลารถสิบล้อนะครับ เฮ็ดแบบรถสิบล้อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเฮาอยากเฮ็ดอีหลีนะครับ พี่น้อง เอา คันถ้าเกิดเฮาลงทุนนะครับ ลงทุนเอา ซื้อเพลาลอยมาเลยนะครับ เพลาลอยก็ก็ใส่แค่ เพลาเดียวนะครับ แต่ว่าเฮาใส่เป็นล้อคู่นะครับล้อคู่ก็ได้ก็จบเพื่อนครับก็ง่ายดีนะครับ ก็ประมาณ คันแม่นมือสองก็น่าสิประมาณสองหมื่นสามหมื่นนะครับ แล้วแต่ สภาพนะครับ แล้วแต่เฮาสิหาได้นะครับ กะกะได้คือกันนะครับ แบบนั้น ก็บ่ได้เฮ็ดยากปานนี้นะครับ คันคันแม่นเฮามีเงินลงทุนซื้อเพลาลอยนะครับ แต่ว่าชายน้อยนะครับก็บ่มีเงินลงทุนนะครับก็ คิดไปคิดมาก็เอาแนวนี้ละเอาซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจังสิไปเปลี่ยนกระทะใหม่ เป็นเป็นกระทะบรรทุก ใส่เอ่อสีใส่ยางบรรทุกบัดนี้ อืมซื้อมันก็บอกนะครับ บรรทุกนะครับบ่แม่น เอ่อนี่บรร มีความสุขอิหยังนะครับ บรรทุก อืม คนตั้งชื่อก็รู้จักตั้งเนาะบรรทุกว่าซั่น เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ มื้อนี้ คลิปอาจสิยาวแหน่นะครับพาพี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นนะครับ เป็น อันตอนตอนตอนที่ได้มืออื่นครับแม่นมืออื่น มืออื่นสิเป็นตอนที่เจ็ดบ่ เออเอาเอามืออื่นไปตอนที่เจ็ดเนาะ ตอนที่เจ็ดเดี๋ยวสิพาพี่น้องเอาเผาโบกี้นี่ไปใส่กับอันนี้ รถนะครับ พี่น้องครับมืออื่นครับ กดติดตามชายน้อยเอาไว้ครับ อ่าชายน้อยนะครับก็บ่ยืนยันว่า มันมันถูก นึกจังไดนะครับ พี่น้องครับแต่ว่าผมก็เฮ็ดตามความเข้าใจของผมนะครับ ผมบ่ยืนยันนะครับ ว่าผมเฮ็ดเนาะมันถูกนะครับ ผมเฮ็ดตามความเข้าใจนะครับ อืมถ้าเกิดมันมันมันขึ้นได้นี่ก็ ก็ถือว่ากำไรผมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ขึ้นได้ก็คือกำไรนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วครับ พี่น้องครับ ก็ทีมงานชายน้อยนะครับเฮ็ดอีก จะข้าวนึงก็คือสิ หยุดแล้วครับ พี่น้องครับ กับมื้ออื่นก็จังค่อยพ้อกันนะครับ ตอนที่เจ็ดบ่ถ้าเกิด ผมจำบ่ผิดนะครับ อากะยาดอกพี่น้องตอนนี้ก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องกดติดตามกันแล้วกันครับ อาคลิปนี้สวัสดีครับ